ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำตู้หัวเตียงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องแกะแบบ ถอดขนาดของตู้ก่อนนะครับ ว่าเราจะทำ ตู้ขนาดเท่าใด แล้วก็เรามาแยกนะครับ จะมีแผงบน แผงข้างซ้ายขวา แล้วก็แผงล่างนะครับ เนี่ยครับก็ขนาด ผมก็เขียนเอาไว้ เพื่อที่จะให้เข้าใจได้ง่ายครับ เราจะทำเป็นแผง งานเพาะโครงนะครับ มันก็ต้องตัดตัดไม้อัด แล้วก็มายิงโครง <coughs> ตามขนาดนะครับ เนี่ยครับพอเราตัดไม้อัดได้แล้ว ก็ จะเป็นลักษณะนี้ครับ แผงบน แผงข้าง แผงล่าง แผงล่างนี้ผมจะให้ยกลอยขึ้นมาจากพื้นสิบเซนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ยิงโครง เข้ากับไม้อัดที่เราตัดไว้ได้ตามขนาดแล้วนะครับ เราก็ใส่โครงเข้าไป หลังจากยิงโครงเสร็จเราก็ทำการติดลามิเนตก่อนนะครับ ติดแต่เฉพาะด้านในก่อน เพราะว่าพอเวลาเราประกอบเราจะไม่ต้องมาติดทีหลังครับ เราติดไว้ก่อนแล้วก็ประกอบ ก่อนประกอบก็ใส่รางลิ้นชักอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็ประกอบ ขนาดแผงบนล่างซ้ายขวานี้สำคัญนะครับ ต้องแม่น ครับ แล้วเราก็ปิดหลังตู้ แผ่นปิดหลังตู้เราก็ตัดแล้วก็ติดลามิเนต สังเกตดูว่าด้านบนด้านข้าง ผมจะยังไม่ปิดไม้นะครับ อันนี้ปิดแล้ว หลังจากเราปิดไม้อัดแล้วเราก็สามารถติดลามิเนตได้ครับ จะเป็นสีอะไรก็ตามแบบที่เราออกแบบไว้ครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไป จะมาทำ ลิ้นชัก นะครับ ตู้หัวเตียงซ้ายขวาตัวนี้มีลิ้นชักนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะมาทำลิ้นชักให้ดูครับ ว่าการบวกลบหักลิ้นชักทำยังไง ขอบคุณครับ